เป็นไรนะ
ชาขา
มาเคาะเคาะเคาะให้
ชาขาแล้วก็เจ็บหน้าอก
ได้ได้เดี๋ยวผมเคาะให้นะป๋านะหันหลังมานะ ป๋าเป็นมากี่ปีแล้ว
โอ้ยหลายปีแล้วครับไปโรงพยาบาลก็ไม่ไม่ไม่หาย
อ่ะขออนุญาตนะ
ครับ
คุณหมอท่านก็ช่วยป๋าแล้วนะเดี๋ยวผมจะ
ครับ
เอ่ออุทิศ เรียกไล่ผีอุทิศเจ้าแก้คุณใส่ให้นะป๋านะ
ครับ
ป๋าก้มก้มนิดนึงนะเอามือมือไปข้างหน้าหน่อยเออผมขออนุญาตเคาะหลังหน่อยป๋าป๋าขึ้นไปหน้านิดนึงสบายๆนะป๋านะเคาะเบาๆป๋าปวดตรงไหนนะป๋าชี้จุดเลย
เนี่ยขานี่
ขานี้แล้วตรงไหน
แล้วก็หน้าอก
โอเค อันนี้เขาเรียกผีไตโหงพญานาค พญาครุฑเปรตอสุรกาย แล้วก็เขียนมดมดดำด้วยนะมดดำ เนี่ยเดี๋ยวผมเคาะนะถ้าเคาะแล้ว ผีเขาออกมาป๋าก็จะโล่งแล้วเดี๋ยวป๋าก็ไปทำบุญให้เขาไปเกิดนะ
ครับ
ก้มนะป๋านะ เอา ของเลยป๋า อธิษฐานเลยนะ ให้หายเลยนะ เอาสร้อยมาป๋า
ตาข้างขวาก็มองไม่ค่อยชัด
เอาเอาจี้ตาเลยป๋าป๋าลองมองดูก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งจี้นะมองก่อน เอามองแล้วหลับตาแล้วก็จี้ดูถ้ามันมีพูดผีปีศาจมาสิงอยู่ตรงนั้นก็ให้ส่งเขาไปเกิดเลยให้ลูกอมหลวงพ่อปาลูกอมหลวงพ่อดู ส่งเขาไปเกิดเลย ให้ตาสว่างอะไรอย่างเงี้ยก็อธิษฐานไป เอาป๋า ลองดูโล่งไหมโล่งขึ้นไหม
ชัดขึ้นหน่อยครับ
โอเคเอาสักอีกทีนึงป๋าอธิษฐานให้เต็มที่เลย ให้ขับของไม่ดีออกไปเลย เป็นไงป๋าโล่งไหม
ดีขึ้นเยอะนะ
เออศูนย์ถึงร้อยตาป๋าโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย
โอเคแล้วก็ร่างกายป๋าลองเดินดูซิเช็คร่างกายดู ผมจะลองดูว่า หายเจ็บหายปวดหรือยัง ถ้ามันหายเจ็บหายปวดเดินโล่งแล้วก็ก็ไม่มีอะไรแล้วป๋าไปทำบุญอย่างเดียว
ตรงนี้ยังชาอยู่ครับ
แต่หลังโล่งไหมป๋าตั้งแต่หัวหลัง
หลังนี่ได้แล้ว
เหลือตรงนี้จุดเดียวเดี๋ยวผมเคาะให้
ครับตรงชานี่
อ่ะยืนนะป๋านะ
ชาลงขาข้างล่างได้
มันต้องไล่ออกให้หมดป๋า
ครับ
ไล่ออกให้หมด มันต้องขับพวกคุณใส่เอาไปหมดป๋าลองเดินดูที่โล่งไหม เออ
เบาเบาขึ้นกว่าเก่าเยอะ
เออศูนย์ถึงร้อยโล่งขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วทั้งตัวป๋า
แปดสิบเก้าสิบ
อ้าวเดี๋ยวป๋าไปทำบุญนะวัดไหนก็ได้นะ
ครับ
ทำสักสองร้อยก็ได้ ซื้อเทียนอย่างเดียว
ครับ
เทียนไข่อะป๋า
ที่ไทยครับ
เออสีอะไรก็ได้ป๋าสีขาวสีเหลืองนั่นแหละ
เจ็บตรงนี้ด้วย
เออมา
ตรงตับ
อ่า ป๋าไปกินพวกขมิ้นชันแตงกวาไปซื้อเองนะป๋านะ
ครับครับ
นั่นน่ะกินแล้วมันจะ มันจะดีกับร่างกายนะป๋านะ
ครับ
ป๋าป๋าโชคดีนะ